ครับวันนี้ก็เป็นภาคพิเศษของโกเงาเล่าเรื่องครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ใน ศาลาพระพุทธหรือหอพระพุทธของโรงพยาบาลกระบี่ หอพระพุทธแห่งนี้ก็มีความสำคัญของความเป็นมา เนื่องจากว่าภรรยาของคุณชวนคือคุณชิติภูเก้าล้วน ได้เสียชีวิตลงเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็ได้มีเงิน ที่มีการร่วมทำบุญ ในงานศพนั้น1,000 กว่าราย ได้เงินมา2 ล้านกว่าบาท เราก็มีความคิดว่า ศาลาแห่งนี้ครับไม่เคยมีมาก่อนในโรงพยาบาลกระบี่ ก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของ ความรู้สึกทางจิตใจของผู้คน ความทุกข์ของผู้ที่ เข้ามา รักษาพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลกระบี่นั้น ตลอดจนผู้ที่เป็นญาตินั้นก็มีความรู้สึกครับว่าไม่สบายใจ อยากจะมีที่พึ่งทางใจ จึงมีการตัดสินใจโดยคุณชวนภูเก้าล้วนและญาติญาติน้องๆของตระกูลภูเก้าล้วนทุกคน ว่าจะมีการสร้างศาลาพระพุทธแห่งนี้ โดยให้ดร.พิญโยสุวรรณคีรีศิลปินแห่งชาติราชบัณฑิตนั้นเป็นผู้ที่ออกแบบ เพราะการออกแบบนั้นก็ได้ออกแบบเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ได้มีการก่อสร้างมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ศาลาพระพุทธแห่งนี้ ก็มีความ สำเร็จ สง่างาม และก็มีพระพุทธ ปางมารวิชัยและปาง รำพึงซึ่งเป็นวันเกิดของคุณชื่นจิตภูเก้าล้วน ก็ได้ประดิษฐานอยู่ที่นี่ ผมเชื่อว่าจากสิ่งที่ทุกคนได้ร่วมกันทำมานั้นเนี่ยนะครับ จนทั้งว่าตรงนี้เป็นที่พึ่งทางใจของ ผู้ ที่ไม่สบายผู้ป่วยรวมถึงญาตินั้นก็จะได้มีส่วนหนึ่งที่จะเป็นที่พึ่งทางใจ เรามีส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าจังหวัดกระบี่นั้นเรามีหลายศาสนามีทั้งพุทธมีทั้งคริสต์อิสลาม ซึ่งที่โรงพยาบาลกระบี่นั้นเราก็มีในส่วนของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับที่เป็นที่พึ่งทางใจเช่นเดียวกันและมีที่ละหมาดด้วยและวันนี้หอพระพุทธแห่งนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาสร้าง ขวัญและกำลังใจครับพี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย เพราะฉะนั้นวันนี้ ศาลาพุทธแห่งนี้ครับรวมถึงพระพุทธรูปทั้งสององค์นั้นรวมมูลค่าแล้ว 6,640,000 บาทและคุณรองภูเก้าล้วนซึ่งเป็นลูกของคุณชวนและคุณชื่นจิตนั้นก็ได้สร้าง ลานทางขึ้นนะครับเป็นหินอ่อนเพื่อให้เป็นที่วางเครื่องสักการะตรงนั้นเพราะวันนี้เราได้เห็นว่าที่นี่คือความสำเร็จอีกประการหนึ่งของชาวกระบี่ทั้งจังหวัดครับโดยคุณชวนภูเก้าล้วน ได้ดำเนินการจนแล้วเสร็จเพราะขอขอบคุณภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพี่น้องผู้ที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลศพของคุณชื่นจิตภูเก้าล้วนและทางด้านของผู้ที่ได้มาร่วมในกิจกรรมต่างๆตลอดมาจนถึงวันนี้ครับความสำเร็จตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ว่าณที่นี่โรงพยาบาลกระบี่เรามีหอพระพุทธที่มีความสง่างามที่ออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติราชบัณฑิตดร.พิญโยสุวรรณคีรีแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ข้างหลังนี้ที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นสมบัติของพี่น้องชาวกระบี่และโรงพยาบาลกระบี่ตลอดไปครับ
วันนี้นับว่าเป็นวัน มงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีพิธีเปิดศาลาพระพุทธโรงพยาบาลกระบี่ โดยวันนี้ก็เป็นตรงกับวันเกิดของคุณชวนภูเก้าล้วนนะครับ โดยการรักษาของโรงพยาบาลกระบี่เรารักษาแบบองค์รวมหมายถึงว่า เรารักษาทั้งร่างกายจิตใจสังคมและก็ความเชื่อหรือเรียกว่าจิตวิญญาณนะครับ การที่มีศาสนสถานไม่ว่าจะเป็นมัสยิด หรือว่าศาลาพระพุทธ ต้องถือว่าเป็นอันหนึ่งที่จะใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน ซึ่ง การที่มีผู้ป่วยเองหรือญาติผู้ป่วย ก็มีผลบั่นทอนทางด้านจิตใจ ดังนั้น ด้านกำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญตามหลักความเชื่อทางศาสนา โรงพยาบาลกระบี่ ในสมัยที่ผมเป็นผู้อำนวยการได้เล็งเห็นถึงว่า ศาลาพระพุทธเก่า ค่อนข้างจะ แคบ และก็อยู่ในที่ต่ำ พี่น้องประชาชนที่จะเข้าถึง ก็ยากลำบากนะครับจึงได้เรียน คุณชวนภูเก้าล้วนว่า เราจะ ดำเนินการอย่างไรดีที่จะให้มีศาสนสถาน คือศาลาพระพุทธให้เป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจให้กับผู้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลกระบี่ ตลอดจนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกระบี่ให้มีขวัญกำลังใจที่ดี โดยบังเอิญนะครับ คุณชื่นจิตภูเก้าล้วนซึ่งเป็นภรรยาของคุณชวนภูเก้าล้วน ได้เสียชีวิต นะครับ คุณชวนจึงได้ดำริว่า เงินทำบุญทุกบาททุกสตางค์ จะนำมาสร้างเป็นศาลาพระพุทธให้กับโรงพยาบาลกระบี่ ขาดเหลืออย่างไรท่านจะเป็นผู้ออกทั้งหมด โดยมีเงินทำบุญประมาณ 2,600,000 บาท คุณชวน ออกเงินเพิ่มเติมอีกจนครบ 6,500,000 บาท จึงได้เกิดศาลาพระพุทธซึ่ง ได้ออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติ ท่านศาสตราจารย์ พินโยสุวรรณคีรี และพระพุทธก็ออกแบบโดยคุณเสวกนะครับซึ่งเป็นประติมากรที่มีชื่อเสียงมากระดับประเทศ ดังนั้นจึงถือได้ว่า ศาลาพระพุทธแห่งนี้ ทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมูลค่า ความสวยงาม ของสถาปัตยกรรม ความสวยงาม ของ พระประติมากร ซึ่งเป็นประธาน รวมทั้งสถานที่ตั้ง ซึ่งเรียกว่า เป็นศาสนสถาน เป็นที่พึ่งทางใจที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ ในโอกาสที่ เป็นวันเปิด ศาลาพระพุทธในวันนี้นะครับผมก็หวังว่านะครับ สถานที่แห่งนี้จะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้ป่วยญาติ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ ที่จะ บำรุงจิตใจให้มีขวัญให้มีกำลังใจ ให้เป็นมิ่งมงคลตลอดไปครับ
ผมชวนภูเก้าล้วนครับ มานั่งอยู่ที่ในหอพระพุทธหน้าโรงพยาบาลกระบี่ ประวัติของ หอพระพุทธแห่งนี้นั้นสืบเนื่องจากคุณสิริธรจุนชูอดีต ประธานหอการค้าจังหวัดกระบี่ มีวันหนึ่งเจอกันแล้วท่านก็ปรารภว่าเนี่ยที่โรงพยาบาล เมืองกระบี่นี้เนี่ย ไม่มีที่สักการบูชาเป็นที่พึ่งพาทางใจของผู้เจ็บไข้ได้ป่วยและก็ญาติของผู้ป่วยด้วย เลยท่านก็ปรารภว่าอยากจะสร้าง หอพระพุทธ ที่ โรงพยาบาลกระบี่ขึ้นมาสักแห่งหนึ่ง ท่านก็ได้ไปดูตัวอย่างแล้วที่จังหวัดพังงา สวยมากหน้าโรงพยาบาลนี่นะใช้งบประมาณ 300,000 ผมพอฟังอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมในฐานะที่เป็น ประธานพัฒนา โรงพยาบาลกระบี่เนี่ยนะครับก็ รู้สึกว่าไม่สบายใจเพราะว่า มันมีอาคารอื่น ที่มันใหญ่โต แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจของ ศาสนิกของเขาแต่ทีนี้ก็ของ พระพุทธเราเนี่ย เราเป็นศาสนาประจำชาติเพราะนั้นนี่นะครับเราก็ต้อง สร้างให้มัน เหมาะสมกับสถานที่ เพราะฉะนั้นนี่ก็ ผมก็บอกว่าเราไม่ใช้แบบของพังงาแต่จะให้ ศาสตราจารย์ พิเศษเนี่ยนะครับ ท่าน ท่านด็อกเตอร์ พิญโยสุวรรณคีรีศิลปินแห่งชาติราชบัณฑิตนี่ให้ท่านออกแบบให้ ท่านก็มาดูสถานที่แล้วมาเลือกที่แห่งนี้ ท่านบอกว่าเหมาะสมมาก เลยก็ได้กำหนดแล้วก็ออกแบบขึ้นมา ประมาณราคา5 ล้านบาท ผมก็ตกลงนะครับ และก็ได้เงินทำบุญ งานศพของคุณชื่นจิตภูเก้าล้วนภรรยาของผมนี่นะครับ2 ล้านกว่าบาท แล้วก็เราก็สมทบให้ครบเพื่อสร้างอาคารหลังนี้ พอ สมทบสร้างอาคารหลังนี้แล้วเนี่ยมันไม่เท่าแต่5,050,000 บาท นะครับ มันยังมี ส่วนสำคัญประกอบ อีก รายการหนึ่งก็คือ พระพุทธปฏิมานะครับเลยก็ให้ท่าน ได้ เขียน แบบแล้วก็ได้หล่อพระพุทธปฏิมาขึ้นมาประจำหอแห่งนี้เมื่อทางญาติพี่น้องภูเก้าล้วนเนี่ยนะได้ร่วมจิตร่วมใจกันสร้างขึ้นมาแล้วก็ทาง ผู้มีจิตศรัทธาอื่นเนี่ยนะครับได้ร่วมกัน สร้างนี้ ก็ หวังว่าในโอกาสต่อไป ผู้ที่ เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะได้มีโอกาสได้มาขอพรกับพระองค์ท่าน เพื่อที่จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็เบาบางลงหรือว่าหายจากอาการป่วย ก็ได้นะครับเพราะนั้นนี่ก็มันก็เป็น อาคารสำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ทางชาวกระบี่เราได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับสาธารณะโดยเฉพาะผู้ที่มาโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้มาเป็นที่พึ่งทางใจครับ
ก็วันนี้ได้มาร่วม กับท่านชวนภูเก้าล้วนคนดีศรีกระบี่ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับในการเปิดหอพระพุทธที่ท่านได้ รวบรวมแล้วก็จัดสร้างให้กับโรงพยาบาลกระบี่หรือว่าจัดสร้างให้กับชาวกระบี่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลกระบี่คนที่มาโรงพยาบาลนี่ครับก็มีความทุกข์นะครับแล้วก็ต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจพวกเราก็ถือว่าท่านได้สร้างสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจโดยเฉพาะพี่น้องชาวพุทธนะครับได้เข้ามากราบไหว้วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่ในโอกาสที่ท่านชวนครบรอบ 86 ปีนะครับเป็นวันเกิดของท่านเมื่อเช้าพวกเราชาวกระบี่พี่ๆน้องๆหรือว่าผู้คนที่นับถือท่านก็ได้ไปกราบขอพรอวยพรให้ท่านได้ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับได้เป็นต้นแบบให้กับพวกเราชาวกระบี่ได้เป็นแบบอย่างที่ได้มุ่งมั่นสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมนะครับ
วันนี้นะครับวันที่ 17 มีนาคม 2565 นะครับก็เป็นวันที่ทางท่านชวนภูเก้าล้วนและครอบครัวนะครับได้มาทำพิธีส่งมอบ อาคารศาลาพระพุทธหลังใหม่แห่งนี้นะครับของโรงพยาบาลกระบี่นะครับซึ่ง โรงพยาบาลกระบี่เองนะครับก็เป็นสถานที่ที่เราได้รับดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่มาจากต่างจังหวัดนะครับหรือว่าต่างอำเภอต่างๆเข้ามารักษาที่นี่นะครับหลายๆคนนะครับซึ่งการที่เรามีศาลาพระพุทธแห่งนี้นะครับก็เป็น สถานที่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้กับประชาชนและกับคนไข้ที่เข้ามารับบริการนะครับแล้วก็ วันนี้เองก็ถือว่าเป็นวันครบรอบนะครับ86 ปีนะครับของท่านชวนภูเก้าล้วนด้วยนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับทั้ง สองงานนะครับที่ได้มีเรื่องของพิธีส่งมอบนะครับศาลาพระพุทธแห่งนี้นะครับก็ทางโรงพยาบาลกระบี่นะครับก็ต้องดูแลและก็ดำเนินการในการที่จะดูแลทำนุบำรุงอาคารแห่งนี้ให้มีความยั่งยืนตลอดไปนะครับขอบคุณครับ